That I'm at an all-time low, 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 low.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกับบีนอีกแล้วนะคะ ในช่อง YouTube Angel Guide by Bean นะคะ โดยวันนี้นะคะบีนจะมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟัง ว่าทำไมสมาธิถึงเป็นสิ่งที่สำคัญ ทำไมเพื่อนๆจะต้องไปเชื่อมต่อการทำสมาธิในชีวิตประจำวันเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ ขอ ขอเล่าให้เพื่อนๆฟังอย่างนี้บีน่ะเป็นมนุษย์ที่เป็นสายที่คิดมากเลยนะ แบบคิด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  แล้วยิ่งคิดอ่ะ บินไม่รู้ทำไมเวลาความคิดของบีนน่ะ มันมักจะเป็นความคิดลบๆ แล้วแบบมันเกิดจากประสบการณ์ต่างๆในอดีตของเราที่เราโดนเลี้ยงมา แล้วก็แบบเราอยู่ในสังคมที่แบบก็สิบนินทา คือแบบว่า กลัวนู่นกลัวนี่คือเต็มไปหมดเลย คือเป็นสิ่งที่เราอะโดนเลี้ยงดูมาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วความคิดต่างๆที่มันขึ้นมา มันทำให้เราอะรู้สึกไม่มีความสุขอะ บินก็เลยหลังๆอะบินก็เลยเลือกที่จะย้ายไปแบบว่าเออลองไปนั่งสมาธิดู แล้วก็ปรากฏว่าพอเรานั่งสมาธิแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเรามีความสุขมากขึ้น ใจเราสงบมากขึ้น หลับง่ายขึ้น คือเมื่อก่อนเราเป็นคนหลับยากมาก เพราะว่าเราคิดคิดคิดตลอดเวลา ก่อนนอนเราก็ยังคิดเรื่องงาน คิดเรื่องแฟน คิดเรื่องคนรักเก่าอะไรเงี้ย คือมันจะมีความคิดแบบเยอะมากเต็มไปหมด แล้วก็เป็นแบบความคิดลบๆอะ แล้วมันทำให้เราไม่มีความสุข แล้วพอเราเริ่มศึกษาในเรื่องจิตวิญญาณเนี่ย เราก็เลยรู้ว่าสมาธิเนี่ยมันมีประโยชน์มากๆในชีวิตประจำวันเลย เพราะว่าความคิดต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันเกิดจากประสบการณ์ต่างๆในอดีต ที่สังคมหรือคนรอบข้างหรือพ่อแม่โรงเรียนเนี่ยสอนเรามาว่าเป็นการตัดสินอะ ส่วนมากความคิดมันจะเป็นการตัดสินว่าอันนี้ดี อันนี้ไม่ดี อันนี้ถูก อันนี้ผิด อันนี้ถูกต้องนะ อันนี้เลว คือมันเป็นสิ่งที่เราโดนสั่งสมมาจากประสบการณ์ตั้งแต่เด็กจนถึงปัจจุบัน และมันก็คือเหมือนเป็นการตอบสนองอัตโนมัติ เป็นความคิดที่มันเกิดขึ้นอัตโนมัติ คุณห้ามความคิดไม่ได้หรอก แต่สิ่งที่บินพบเจอก็คือหลังๆอ่ะบินไปศึกษาเกี่ยวกับเรื่องวิปัสสนา บินก็จะหันไปมอง มองดูว่าเราคิดอะไรบ้าง แต่ณตรงนั้นอ่ะ เราก็ยังห้ามความคิดตัวเองไม่ได้ มันก็ขึ้นมาเป็นความลบเต็มไปหมดเลย แต่พอเราเริ่มเห็นอ่ะ เราก็จะเริ่มรู้ว่า เฮ้ย มันรู้แล้ว เหมือน เหมือนเรารู้แล้วว่า เฮ้ย มันขึ้นมาแล้วนะ เราเริ่มที่จะแบบ เออ เข้าใจมันมากขึ้นว่า เออ เดี๋ยวมันขึ้นหรือมันก็ดับได้ จนกระทั่งเราเริ่มรู้แล้วว่าแบบ เออ เราแม่งความคิดเยอะว่ะ เราก็เลยเลือกที่จะมาทำพวกสมาธิ เพื่อที่จะทำให้จิตเราอะสงบขึ้น แล้วถ้างั้นอะสมาธิมีประโยชน์ใดๆ ทำไมสมาธิถึงจะมีถึงมีประโยชน์ ทำไมสมาธิถึงมีประโยชน์ ก็เพราะว่า ทุกครั้งที่คุณ อยู่กับความว่าง สภาวะแห่งความว่างไร้ความคิดนี่แหละ คือสภาวะแห่ง จักรวาลค่ะ ปัญญาอันไร้ขีดจำกัด ท่านถึงบอกว่า พระพุทธเจ้าท่านเลยบอกว่า ให้นำไปสู่อนัตตา อนัตตาคือความว่าง ภาวะแห่งความว่างนี่แหละ คือเป็นภาวะที่คุณเชื่อมกับจิตวิญญาณระดับสูง ซึ่งทุกคนน่ะมีภาวะนั้นทุกคน เพราะว่าเราอ่ะมีสภาวะที่เป็นปกติ เป็นมีความคิดปกติ และมีสภาวะที่คุณอยู่ในสภาวะความว่างก็มี เมื่อใดที่คุณน่ะรู้จักเจริญสติ คุณจะรู้ว่า บางทีที่แบบคุณอ่ะ เอ่อ พอมีความคิดนี้ขึ้นมา แล้วคุณก็มาหันไปมองมัน บางทีความคิดมันก็หายไปนะ ตรงนั้นนะมีความว่าง หรือในภาวะที่คุณผ่อนคลายอาบน้ำอยู่ คุณไม่ได้คิดใดๆ อยู่ๆคุณก็ปิ๊งแวบขึ้นมา ว่าเอ้ย มีไอเดีย พวกนี้ออกมานะ ณ ภาวะแห่งความว่างนี่แหละ มันเลยทำให้เกิดอาการปิ๊งแวบ ความไอเดียดีๆ มักจะมาตอนภาวะแห่งความว่าง ภาวะแห่งความว่างนี่แหละ เป็นภาวะที่คุณกำลังเชื่อมต่อ กับจักรวาล และณจักรวาลเนี่ย คุณอยากถามคำถามใดๆ คุณก็จะได้รับคำตอบ เพราะว่าณจักรวาลเนี่ยคือปัญญาอันสูงสุด หรือที่เขาเรียกว่าคุรุ เพราะฉะนั้น สมาธิมีประโยชน์อย่างไร สมาธิมีประโยชน์ทำให้คุณน่ะ สามารถข้ามความคิดและนำไปสู่ความว่างได้ และนำไปสู่ภาวะแห่งจักรวาล ที่เรียกว่าสภาวะแห่งความเป็นคุรุหรือ Higher Self ในตัวคุณได้ สภาวะที่คุณอยู่ในมิติที่ห้า เชื่อมต่อกับจักรวาลได้ บินเคยทำคลิปเกี่ยวกับจักรวาลนะคะ เดี๋ยวบินคงไม่ยังไม่พูดซ้ำเกี่ยวกับเรื่องจักรวาล แต่ว่า บินจะลงคลิปเก่าที่บินเคยทำเกี่ยวกับจักรวาลให้กับเพื่อนๆนะคะ สมาธิเนี่ยจึงนำเพื่อนๆเนี่ย ไปเชื่อมต่อแห่งภาวะแห่งความว่างแห่งความเป็นจักรวาล และแน่นอนมันอยู่ในภาวะที่คุณมีปัญญา หลังจากนี้บีก็เลยกำลังจะบอกว่าหลังจากนี้เป็นต้นไป ทุกๆสองอาทิตย์ค่ะ ทุกวันพุธ อาทิตย์ที่สองและอาทิตย์ที่สี่ บีเลยตั้งใจว่าจะทำตัวคลิปสมาธิบำบัด โดยเป็น guided meditation คือบางคนเนี่ยอาจจะถนัดในการนั่งเจอเอ่อภาวนาพุทโธพุทโธอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่บีน่ะเป็นคนที่มีความคิดเยอะมาก บีนทำแบบนั้นไม่ได้ ความคิดบินมาเต็มหัวไปหมดแล้วมันทำให้บิน หงุดหงิดกว่าเดิมอ่ะฟุ้งซ่านกว่าเดิม และทำให้เราอ่ะหลับหรือบางทีฟุ้งซ่าน แล้วก็เกลียดการทำสมาธิไปเลย แล้วบีน่ะเพิ่งค้นพบวิธีการทำสมาธิบำบัดแบบที่เขาเรียกว่า Guided Meditation คือการทำสมาธิแบบนำ และทำให้คุณสามารถกลับไปเชื่อมต่อกับข้างใน Higher Self คุรุในตัวเองของคุณได้ โดยบีจะมีวิธีต่างๆ ในการนำคุณเพื่อให้ได้ในสิ่งที่คุณต้องการ อย่างเช่น สมาธิเชื่อมต่อเพื่อขอคำแนะนำจากไกด์ สมาธิเชื่อมต่อเพื่อให้สิ่งที่คุณอธิษฐานเป็นจริง โดยก็จะมีกระบวนการต่างๆ มีคำพูด มีสภาวะเสียง เพื่อทำให้คุณนะสามารถลงลึกไปสู่ระดับจิตใต้สำนึกระดับลึกของคุณ และสามารถทำให้คุณเชื่อมต่อกับจิตคุรุของคุณได้ค่ะ ก็วันนี้ก็เลยมาบอกเพื่อนๆว่าทำไมสมาธิจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ และบีก็จะมีคลิปฟรีทำสมาธิบำบัดให้กับเพื่อนๆต่อไปในอนาคตนะคะ โดยคลิปแรกจะเป็นสมาธิเกี่ยวกับในเรื่องของการขอพร เพราะว่าเป็นปีใหม่เนอะ เราก็จะมาขอพรกับนางฟ้ากันนะคะ ก็ขอให้สิ่งที่คุณต้องการเนี่ยเกิดขึ้นจริงๆ มันมีวิธีของมัน เพราะว่าจิตเราอะสั่งทุกอย่างได้ คุณต้องการอะไรคุณแค่เลือกความคิดที่ดีๆให้กับตัวคุณ และขอบอกก่อนว่าสมาธิจริงๆอะไม่จำเป็นต้องเป็นการนั่งสมาธิแบบตั้งใจแบบหรือว่าฟังไกด์เมดิเทตที่ที่บินนะบอกเพื่อนๆทุกคนให้เอ่อฟังคลิปบินนะ แล้วบินจะมีนำสมาธิคือจริงๆมันไม่จำเป็นต้องคำขนาดนั้นก็ได้ ถ้าเกิดคนที่เก่งฝึกจิตมาประมาณนึงแล้วเนี่ย ก็สามารถแบบแค่คุณรู้ตัวตลอดเวลา คุณรู้ว่าตอนนี้คุณคิดอะไรอยู่ คุณเป็นผู้มองสังเกตการณ์ อันนั้นก็ถือว่าเป็นสมาธิเหมือนกันนะ หรืออย่างถ้าบินเคยเคยดูคลิปอื่นๆของบินอะคือแค่คุณระบายสี ระบายสีแมนดาลา ระบายสีอะไรก็ตามที่คุณชอบ ทำงานอะไรที่จดจ่อ ณ สภาวะตรงที่ไร้ความคิดนั่นก็คือสมาธินะ หรือคุณไปเดินในธรรมชาติ อันนั้นก็สมาธิเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้น ก็ไม่จำเป็นว่าคุณต้องมานั่งสมาธิแบบพุทโธพุทโธหรือไกด์เมดิเทตที่บินกำลังจะทำก็ได้ ถ้าคนคุณไม่มีเวลา แต่ว่าบางทีสิ่งเหล่านี้ก็จำเป็นเหมือนกัน ก็อยากจะให้คุณหาเวลาให้กับตัวเองบ้าง บางคนเข้าใจบางคนมีลูกมีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ไม่ค่อยมีเวลาให้กับตัวเอง แต่ว่าบินเชื่อว่าเวลาที่บินจะทำตัวไกด์เมดิเทตมีแค่ สิบ นาที สิบห้า นาทีอะไรเงี้ย เพื่อนๆน่าจะมีเวลาให้กับตัวเองบ้าง ในก่อนนอนหรือตอนเช้า ตื่นเช้าหน่อย สิบถึงสิบห้า นาที เพื่อชีวิตที่ดีของเรามากขึ้นในอนาคต มันก็คงเป็นสิ่งที่ดีนะคะ ในการที่จะอยู่ต่อไปในโลกใบนี้ด้วยความสุขสงบและชีวิตดี ร่ำรวยอุดมสมบูรณ์ เพราะว่าจิตคุณสั่งทุกอย่างได้ ถ้าเกิดคุณสามารถข้ามความคิดลบได้ คุณก็สามารถสั่งทุกอย่างที่คุณต้องการได้เช่นกัน ก็วันนี้จะมาฝากเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กด subscribe ช่อง YouTube Angel Guide by Bean นะคะ ก็จะมีสาระดีๆอย่างนี้เสมอนะคะ ไว้พบกันใหม่คราวหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย